สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน คุณครูชื่อคุณครูพัชริดาพุทธิธรรมพงศ์ค่ะ สอนอยู่ที่โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักรจังหวัดนนทบุรีค่ะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านในช่วงนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะ เวลาก็เดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าในหนึ่งปีนั้นมีทั้งหมดกี่เดือน อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ในหนึ่งปีนั้นมีทั้งหมด สิบสอง เดือนค่ะ เดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ สิบสอง หรือว่าเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ เมื่อหมดเดือนธันวาคมนี้แล้ว เด็กๆก็จะได้เริ่มต้นในการนับวันใหม่ และนับปีใหม่ไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่ และเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่ไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
และก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้ คุณครูมีคำคล้องจองปีใหม่วันใหม่มาให้เด็กๆท่องกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะท่องก่อนและเด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง ปีใหม่วันใหม่ ปีใหม่วันใหม่ แสงแดดสดใส จิตใจสำราญ นกน้อยร้องเพลง ครื้นเครงประสาน ดอกไม้เบิกบาน ทุกคนร่าเริง ประวัติความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่
ความเป็นมาวันขึ้นปีใหม่ในประเทศไทย
แต่เดิมประเทศไทยมีวันขึ้นปีใหม่คือวันที่ หนึ่ง เมษายนของทุกปี ซึ่งถือเอาเดือนเมษายนเป็นเดือนแรกของปี ต่อมาจึงได้มีการพิจารณาเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปี เพื่อให้เป็นไปตามหลักสากล โดยในปัจจุบันวันขึ้นปีใหม่คือวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปี โดยวันขึ้นปีใหม่นั้น มีกิจกรรมที่จัดอย่างหลากหลาย เช่น การจัดงานแสดงที่โรงเรียน การเลี้ยงเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัวของตนเอง หรือว่าเป็นการตักบาตรทำบุญเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่แล้ว เราก็ได้รู้ว่าในวันขึ้นปีใหม่นั้น มีกิจกรรมที่สนุกสนานและน่าสนใจที่จะเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปีค่ะ ซึ่งเด็กๆก็จะได้เฉลิมฉลองและก็ทำกิจกรรมสนุกๆไปพร้อมกับเพื่อนๆและครอบครัวของเด็กๆค่ะ สำหรับกิจกรรมสนุกสนานในวันขึ้นปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำค่ะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิจกรรมหลังการเรียนรู้ สำหรับกิจกรรมวาดภาพตามจินตนาการในวันนี้จะให้เด็กๆวาดภาพงานเลี้ยงวันขึ้นปีใหม่ของฉัน โดยให้เด็กๆวาดภาพกิจกรรมงานเลี้ยงวันขึ้นปีใหม่ตามจินตนาการของเด็กๆ คนละหนึ่งภาพค่ะ และเมื่อวาดเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม หลังจากนั้นให้เด็กๆฝากผู้ปกครองถ่ายรูปผลงานของเด็กๆ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มหรือว่าส่งให้เพื่อนๆและคุณครูมาชมด้วยนะคะ
และสุดท้ายนี้คุณครูขอฝากกิจกรรมสนุกๆไปให้เด็กๆทำที่บ้านกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆทำเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพสวยๆ แล้วก็กิจกรรมที่ได้ทำลงไปให้คุณครูได้ชมกันบ้างนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ